สวัสดีครับ FC ช่องคุณลำใยพระสมเด็จวันนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ วันนี้เรามาพบกับ ช่างโตบาร์เบอร์นะครับใต้ต้นโพนะครับ FC ทุกท่านที่ขับแท็กซี่ในสนามบินสุวรรณภูมิ ก็สามารถที่จะมาตัดได้เลยนะครับนี่
เดี๋ยว เข้ามาใหม่จะบ่ายๆเย็นๆ
ทรงไหนบอกช่างโตได้เลยครับลองทรงทรงนายพลพลทหาร ทรงแบบไหนได้หมดครับนี่ทรงประธานาธิบดี นี่แบบไหนได้หมดแล้วครับนี่ทรงนี้ทรงอะไรครับ
ทรงทหารเหมือนเดิมครับทหารอเมริกันทหารอเมริกัน
ทรงนายพลเหมือนเดิมครับทรงนายพลเหมือนเดิมนี่
ครับทรงนายพลออกกึ่งอเมริกันครับผม
อเมริกันครับทรงอเมริกัน
อ่าในพล
เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันครับเริ่มต้นนี่ช่างโตจะเปิด ด้านนี้ก่อนนะครับนี่เป็นความรู้กับ FC นะครับ ท่านใดดูตั้งแต่ต้นจนจบก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้เลยครับช่าง
ถ้าทรงทหารอเมริกันก็จะยาวกว่าทรงนักเรียนครับผม
ครับผม
ข้างบนก็จะเป็นสี่เหลี่ยมซ้ายขวาเหลี่ยมหมดครับผม
ครับ อีกอย่างเขาเรียกรองทรงไหมช่างโตครับ
รองทรงก็มีรองทรงก็รองทรงไปเลยแต่อันนี้ ที่จะจัดนี่คือว่าเป็นกึ่งนักเรียนกึ่งทหารอเมริกันครับผม
โอ้ครับผมโอ้ขอบคุณข้อมูลครับขอบคุณ
ถ้านักเรียนจะสั้นแต่ถ้ากึ่งอเมริกันก็จะไว้ยาวแต่ก็ข้างบนก็จะเป็นเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเฉย
ครับผม ครับ
ๆครับผม
อ้าว มี FC มาแซวเขาให้เก็บใบหูไว้ด้วย
ครับต้องเก็บไว้ครับ
ดูทุก ช่างโตบอกไม่มีปัญหาเรื่องใบหูยังอยู่แน่นอน
อยู่แน่นอนครับเอาออกไม่ได้เลยครับถ้าออกไปแล้วผู้โดยสารบอกทางขับรถไม่ถูกครับเพราะว่าไม่มีหูนี่เอง
นี่ครับเปิดไปแล้วครับ นี่ ครับ FC ดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบสามารถที่จะตัดตามได้เลยนะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้างช่างโตครับตัดผมเนี่ย
อุปกรณ์มีอยู่8อย่างครับ
ครับหนึ่ง
1 แบตเตอเลี่ยน
ครับ
2หวีเล็ก
ครับ
3หวีใหญ่
ครับ
4กรรไกรซอย
ครับ
5กรรไกรตัด
ครับ
6ตัวรองหวี
ครับ
7ผ้าคลุม
ครับ
8ผ้าขนหนูผืนเล็ก
ครับ
และก็จะมีชุดอื่นอย่างเช่นพวกสำลีพวกอะไรนั่นคือว่าเป็นชุดทำความสะอาดครับเสริมเข้ามาครับนั่นแหละครับมีอยู่8อย่างครับเครื่องมือ
ครับ นี่ครับท่านใดจะเรียนรู้หรืออยากสนใจที่จะ มาศึกษามาดูการตัดผมก็มาได้ครับที่สนามบินสุวรรณภูมิ แต่วันนั้นช่างโตจะต้องไม่ได้ไปตีกอล์ฟนะครับ
ได้ครับ
วันไหนที่นายช่างไปตีกอล์ฟก็ไม่ได้ดูนะครับไม่ได้ตัด ถ้าจะตัดก็มาขับรถชมมาได้ครับนี่ ตอนนี้กำลังตัด
กึ่งนักเรียนกึ่งอเมริกัน
ทรง ถึงอเมริกันครับนี่ลองทรงอเมริกัน
ครับผม
ท่านเห็นทหารอเมริกันทรงนี้แล้วครับนี่ครับ ตัดให้ทหารอเมริกันที่อุดรธานีมาหลายพันคนแล้วครับนี่ครับ
ครับผม
นี่ครับทรงนี้แล้วครับ นี่ครับกำลังเปิดอยู่นี่ครับ ขอขอบคุณช่างโตครับที่ให้ ข้อมูลแล้วก็ ให้โอกาสทำคลิปแล้วก็ ให้ความรู้ด้วยครับ
ที่สำคัญเลยก็คือว่าขอบคุณพี่พี่ น้าน้าลุงลุงที่มาตัดกับผมนะครับผม
ครับผม
ครับ ขาดไม่ได้เลยครับ ก็คือว่า สมาชิกทุกท่านที่อยู่ในนี้แหละที่มาอุดหนุนให้ลูกให้หลานได้ตัดผมให้ก็ขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณมากช่างโตก็ขอบคุณกลับเช่นเดียวกัน FC ก็ขอบคุณช่างโตครับที่มาตัดผมให้ถึงที่
ครับ
บริการถึงที่นะครับนี่
ซอยที่ซอยใส่กันนะครับ
วันไหนว่างเว้นจากการตีกอล์ฟก็มาที่นี่ครับท่านจะมาตัดผมให้
ครับ
ถ้าไม่ว่างท่านก็ไปตีกอล์ฟครับ ส่วนมากท่านก็จะมีนัดตีกอล์ฟกับ ธุรกิจญี่ปุ่นนะครับนี่ครับ
ไปตีกอล์ฟก็คือไปขับรถนะครับผมไม่ได้ตีนะแต่ขับรถให้เขา <laughs> ผมได้จะขับรถแล้วก็มองถุงกอล์ฟแบกถุงกอล์ฟครับผม
นี่ครับ เมื่อกี้เปิดทางขวานะตอนนี้เปิดทางซ้ายอยู่นะครับ ครับผม มีใครเคยมาขอช่างโตทำคลิปไหมครับ หรือผมคนแรก
นี่แต่เขาถ่ายแป๊บๆแค่นั้นแหละถ่ายลง
มีไหม
TikTok
มีใช่ไหมครับ
มีลง TikTok ถ่ายครั้งสองครั้งลง TikTok แค่นั้นแหละครับ
อ๋อครับแต่วันนี้ผมลง YouTube Facebook นะครับ และลง TikTok นะครับ นี่ครับ ต้องขอบคุณ FC นะครับที่อนุญาตให้ทำคลิป เพื่อเป็นความรู้ให้กับลูกหลานแล้วก็ FC ที่สนใจเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องช่างตัดผมนะครับนี่ ดูคลิปนี้จบก็สามารถตัดได้เลยนะครับ อยากจะให้เก่งให้เป็นก็ต้องมาหาช่างโตนะครับที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ครับยินดีครับ
เดี๋ยวท่านก็จะหาเวลาสอนให้นะครับ
ยินดี
ค่าตัดไม่แพงนะครับที่นี่ไม่มีตังก็ตัดฟรีช่างโตบอก ไม่ต้องไปห่วงเรื่องสตังค์นะครับกลับมาจากพัทยามาจ่ายก็ได้ครับไม่เป็นไร นี่ครับ ตัดกี่ครั้งแล้วที่เนี่ย ตัดกับช่างโตกี่ครั้งแล้ว
ในครั้งที่สอง
ครั้งที่สองแล้วประทับใจ
ประทับใจ
กลับมาตัดอีกรอบหนึ่ง โอ้สุดยอดเลย ไม่น่าเชื่อเลยว่า FC ไปไหนก็ติดตามช่างโตไปเดี๋ยวอย่าลืมติดตามไปบุรีรัมย์ด้วยนะ เดี๋ยวจะไปเปิดร้านที่บุรีรัมย์
ยินดีครับ
พอหมดรถหมดอายุแล้วเดี๋ยวช่างโตไปเปิดร้านที่โน่นครับ ขับรถไปอุบลก็แวะไปหาได้ ถนน24
ข้างหน้าทำนี่ เอาไว้ทำไมนะ ไอ้มัน
อันนั้นวัยรุ่นครับอันนี้
อ๋ออันนั้นวัยรุ่นใช่ไหม
วัยรุ่นอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย FC ครับอายุเท่าไหร่ละ
60พอดีเลยเนี่ย
60พอดี06 0
20 ตุลาเนี่ย
0 08หรือ
เป็น8
08 ปีมะเสงนะครับเนี่ย ขับแท็กซี่มากี่ปีแล้ว
โอ้30 ปีได้
30 ปีโอ้โหแต่ปี35
ใช่
ใช่ไหมปี35 36นี่ครับ ขับครั้งแรกน้ำมันหรือเป็น LPG
เป็น LPG แต่น้ำมัน
LPG มิเตอร์ยังตอนนั้นครับ
มิเตอร์มันเข้ามาใหม่ๆแล้วนะ
วันหนึ่งได้กี่พัน
โอ้ได้เยอะนะ ขับใหม่ๆได้2,000 กว่า3,000นะเที่ยงคืนก็เลิกแล้ว
อุ้ย
ออก
แล้วครับ
ส่งกะนะส่งกะ
ครับผมปัจจุบันนี้ครับ L หรือ N
LPG ทุกวันนี้
คิดจะไปไฟฟ้าเขาไหม
ไม่เอา
เหรอ ไม่มีที่เติม ปัจจุบันนี้ได้วันเท่าไหร่ครับ
ปัจจุบันนี้รายได้ไม่ดีเลย
ตั้งแต่แอปเข้ามานี่หายไปเลย หมดเกือบหมดใช่ไหมครับแอปเอาไปกินหมด
บางวัน
นี่ครับ FC
ก็ได้1,400 1,500บางวันก็ได้800-900
ตอนนี้ต่ำสุดก็เหลือ400-500 บาทแล้วครับ สุดท้ายก็ต้องอวสานแท็กซี่ไทย ไม่มีแล้วแท็กซี่มิเตอร์ต่อไปก็จะมีแต่แอปมีแต่ เรียกผ่านแอปอย่างเดียวนี่ครับ จบคันนี้ก็คงจะอำลาชีวิต ถ้าจะขับก็ต้องไปออกรถมาขับกับเขาร่วมแอป ใช่ไหมครับ
ใช่
นี่ครับชีวิตแท็กซี่เปลี่ยนไปตั้งแต่แอปเข้ามานะครับ เป็นผลงานของใครก็ไปแอบดูได้ครับ มีประวัติอยู่นะครับนี่ โอ้รอแล้วครับ
แท็กซี่สนามบินเราจะอยู่ไม่ได้แล้วทุกวัน
มันก็ไปตามกาลตามเวลาครับเพราะว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องอวสานแท็กซี่มิเตอร์
เงินดอลลาร์สหรัฐเงินดอลลาร์สหรัฐก็จะต่อไปก็เขาก็จะเลิกใช้แล้วครับใช้น้อยลงน้อยลงแล้วครับ
ครับผม ต่อไปก็จะใช้เงินหยวนครับ
ใช่ครับเพราะว่า
ใช้เงินหยวนทั่วโลกนะครับต่อไปนี้ครับเพราะว่าเราจะต้องขึ้น
สหรัฐครองตำแหน่งมาอย่างยาวนาน แต่หลายหลายประเทศ รวมหัวกัน จะบุกแล้วจะบุกคู่กันแล้ว ฐานทัพที่ตั้งก็ต้องลดลงไปแล้ว
โอ้โห โอ้โห นี่ครับเป็นบาร์เบอร์ที่เดียวของโลกครับ ตัดผมไปดูเครื่องบินไปยังได้เลยครับนี่สุดยอดเลยขอบคุณช่างโตขอบคุณ FC ที่อนุญาตให้ทำคลิป นี่ครับใครดูคลิปนี้จบก็ตัดได้เลยครับนี่เรียนรู้ดูยังไงตัดยังไง มีเทคนิคยังไงนี่เห็นหมดครับไม่มีการตัดต่อใดๆครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบนี่ครับนี่ เป็นคนเดียวที่ทำคลิปไม่เหมือนชาวบ้านครับ ไปไม่หมดไม่หยุดครับนี่ ขึ้นอยู่กับ FC จะอนุญาตให้ทำหรือเปล่านะครับขึ้นอยู่กับช่างโตนี่ ช่างโตบอกอนุญาตเต็มที่ก็ถ่ายเต็มที่เหมือนกันครับนี่ นี่ครับเทคนิควิธีการตัดผมทรงนายพลนะครับนี่ FC บอกตัดครั้งที่2แล้วครับถูกใจมาก
ถ้าจัด ทรงทหารกึ่งนักเรียนกึ่งอเมริกันก็จะประณีตก็จะละเอียดรอแล้วก็จะใช้เวลานิดนึงเพราะว่า เราเน้นข้างบนเป็นเหลี่ยมซ้ายขวาเป็นเหลี่ยมครับ
ครับนี่ครับที่
แต่ถ้าเป็นนักเรียนนะจะโค้งจะงอใช้ตัวรองหวีก็จะโค้งงอเลยจะง่าย
นี่ครับเทคนิค
แต่ทหารอเมริกันกึ่งอเมริกันกึ่งนักเรียนไม่ได้ต้องเป็นเหลี่ยมข้างบนต้องเป็นเหลี่ยม ใช่เนี่ยต่อไปก็ป๋าเลยครับผม ครับผม
อืม
นี่ครับเทคนิคดูสวยรูปหล่อองค์เข้าเหลี่ยมโอ้สุดยอดเลยครับนี่ ถ้าไปตัดตามบาร์เบอร์ก็ 2,500 แล้วครับ ที่นี่แล้วแต่จะให้นี่ครับนี่ไม่มีตังก็ตัดได้ครับที่นี่ครับไม่จำกัดจำนวนครับนี่
ครับยินดีรับใช้ครับผม
กลับจากพัทยาก็มาจ่ายก็ได้ครับนี่สุดยอดเลย ขอขอบคุณนายช่างโตครับที่ ให้ข้อมูลแล้วก็ให้ความรู้ให้โอกาสทำคลิป เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะไปลงสู่ YouTube แล้วก็ Facebook ครับให้กับ FC ได้ศึกษาได้ดูเทคนิคในการตัดผม ลมโชยบาร์เบอร์ไม่มีแล้วนะครับปัจจุบันนี้มีแต่ห้องแอร์นะครับเข้าไปทีก็ต่ำสุด120นะครับ แต่ที่นี่ช่างตัวบอกไม่มีก็ได้ครับวันไหนว่างจากการตีกอล์ฟก็จะมาตัดให้ครับนี่ครับ
อะไรก็ อะไรก็ราคานี้ไม่ได้นะครับ
นี่ครับ
แพงแต่ที่นี่ครับ ธรรมดาธรรมดากันเองกันเอง
มาจิตอาสาครับ นานๆมาทีครับมาทำให้ ตัดให้ FC นี่ครับเล็งแล้วเล็งอีกดูทรงผมแล้วดูอีกครับ ต้องกิฟเนียนกิฟจริงๆครับนี่ ตัด 2,500 ยังไม่เท่านี้เลยครับ นี่ครับดูโอ้โหสุดยอดจริงๆนะช่างเรา ใจเย็นครับเนียน บอกได้นะครับต้องการทรงอะไรลองทรงสูงทรงต่ำ ทรงอเมริกันทรง นี่นายพลพลทหาร
skinhead ลองทรงลากไซลากไซลากได้หมดครับผม
ทรงลากไทรลากโพก็มีครับนี่
ครับผมลองทรงต่ำ
อยู่ข้างหลังช่างพอดีนี่ลากโพ
skinhead นักเรียน
นี่
รองหวี เบอร์ 1เบอร์
ลองหวี
2 เบอร์ 1 2 3 4 5 8
skinhead ตัดได้หลายทรงครับช่างตัดได้หลายทรงมากครับนี่ลมโชยบาร์เบอร์เย็น
ยกเว้นทรงเจ้าตัดไม่ได้ครับผม คนทรงเจ้าก็ตัดไม่ได้ครับผม
<laughs> วันนี้ตาวิ่งกี่เที่ยวแล้วเนี่ย FC วิ่งรถกี่เที่ยวแล้ววันนี้
เที่ยวเดียว
เที่ยวเดียว
ไปคลองตันมา
นี่ครับนี่เมื่อสักครู่ FC ไปเปิดดูย้อนด้วยได้นะครับ ว่าก่อนตัดกับหลังตัดเป็นยังไงครับนี่โอ้โห
เข้าตี 4เข้าตี 3:30ออก4 โมงเช้า
ครับจอดที่นี่4-5 ชั่วโมง
ได้ไปคลองตัน
โอ้โห นี่ครับ ก็ขอความเห็นใจกับ FC นิดหนึ่งนะครับ
รุ่นนี้ X Sport ก็มีนะ
เฮ้ยมี X Sport ด้วย
ครับเริ่มเก็บความเนียนนะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับเก็บความเนียนแล้วก็จะเสร็จแล้วครับ
เก็บรายละเอียดนะครับนี่อันนี้เป็นช่วงสุดท้ายแล้วใช่ไหมช่างครับ
ครับเก็บกำลังเก็บความละเอียดรายละเอียด
อืม
ใช้ความ
เก็บ
มีป๋าคนหนึ่งเดี๋ยวเดินมาอยู่แล้วก็ป๋าคนที่สองครับผม
อันนี้นะครับกำลังทำคลิปถ่ายรูปอยู่วิดีโออยู่ครับนะ คิวต่อไปนี่ครับมาจองคิวอยู่เรื่อยครับวันนี้นับเป็นสิบสิบคิวแล้วครับวันนี้ จองแล้วก็หายไปครับจองแล้วก็หายไป
ลงแล้วไม่มาเหรอ
ถ้าจะตัดต้องนั่งรอยืนรอตรงนี้เลย <laughs> พอเดี๋ยวนายช่างจะไปตีกอล์ฟแล้วครับช่วงบ่าย
อันนี้รับจ็อบ
อันนี้มาตัดจิตอาสาครับจิตอาสาช่วยสมาชิกสนามบินสุวรรณภูมิ
ตามหลักนี่ หลักเขานี่ตีกอล์ฟอย่างเดียว
ตีกอล์ฟครับตีกอล์ฟ
อันนี้เป็นอดิเรก
ปกติไปตีกอล์ฟครับปกติตีกอล์ฟกับนักธุรกิจญี่ปุ่น
โอ้โห
ทุกวันครับวันนี้ว่างพอดีเลยมาจิตอาสาตัดผมให้
ให้ ซึมากุเตะ
ใช่ครับทุกวันครับทุกวัน
โอ้ありがとうです
ต้องขอขอบคุณช่างโตครับ
ให้ทองหล่อเนาะ
นี่ครับ
ไม่ต้องขึ้นทางด่วนนะคะ
นี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับนี่
อาโน
ทรงนายพลนะครับทรงนี้ทรงนายพลนะครับ
ทองหล่อไม่ต้องขึ้นทางด่วนนะคะ
ทรงนี้ทรงนายพล ลมโชยบาร์เบอร์นะครับ หนึ่งเดียวในประเทศไทย
500 no.
นี่ เดี๋ยวช่างจะเล็ง นะครับ ยัง นี่ผมประทับใจที่สุดคือตรงนี้แหละครับนี่เดี๋ยวจะมีการแต่ง เมื่อกี้สักครู่เล็งไปแล้วครับออกแบบทรงผมให้ทุกท่านนะครับใครอยากจะหล่อแบบไหนอะไรยังไงบอกนะช่างโตได้เลยครับนี่ครับ
ครับผม
เอาได้ตัดผมหน่อยล้างซวยหน่อย
ละเอียดเนียนกริบเลยครับนี่ครับ
ครับตกบกพร่องขออภัยไม่ถูกใจขอวร้อยยาวเมื่อไหร่ให้น้องรับใช้อีกนะครับผม
นี่ครับ นี่ครับตัดกริบเนียนกริบแล้วเล็งและเล็งอีกโอ้โหสุดยอดจริงๆ นี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับเก็บรายละเอียดแล้วก็ เดี๋ยวจะมีกันหนวดครับนี่ไม่ต้องใช้ใบมีดอะไรครับทุกวันนี้ทันสมัยไฮเทคปัตเตอร์เลียนตัวเดียวก็กันได้เลยครับนี่
ใช้แบตเตอรี่ ครับแบตเตอรี่ไถ
โฆษณาให้เลยนะ
ครับนี่มาได้เลยครับช่างโตที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ร้านต้นไม้ชื่อร้านต้นไม้เลย
ไม่มี ต้นโพครับนี่ใครมาได้เลยครับไม่มีตังก็ไม่ต้องไม่ไปกังวลครับแต่วันนั้นช่างโตต้องไม่ไปตีกอล์ฟนะครับ
ต้นโพ ร้านต้นโพ 40 บาท40
ช่างโต
บาทราคาถูกๆบอกราคาด้วย
ไม่มีราคาครับที่นี่แล้วแต่จะให้ครับ ไปพัทยากลับมาก็มาจ่าย
ไม่ได้ติดให้บางทีของกูแพงนะใช่ไหม
ครับ
บอกไปเลยราคา40 บาทถูกที่สุด ในกทม
ครับ ตัดให้ฟรีครับไม่มีตังก็ตัดให้ฟรี จิตอาสาช่างโตประจำสนามบินสุวรรณภูมิแท็กซี่ทุกคันต้องมาตัดที่นี่
บอกราคาด้วย40 บาทนะ
ครับ
ที่ของกูมันแพงเนี่ย
ไม่มีราคาครับให้มีมากให้มากมีน้อยให้มากครับไม่เป็นไร เนี่ยกันหนวด อุปกรณ์ทุกชิ้นฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์ 75% นะครับ ขอขอบคุณช่างโตขอบคุณ FC ที่ให้ทำคลิปนะครับ
แอลกอฮอล์นี้ก็คืออย่างเช่นท่านมีแผลมีรอยทรงรอยสิวรอยอะไรเราทาให้ก็จะดูจะหายได้เลยเนี่ยครับก็มีส่วน
รักษาแผลไปในตัวนะครับนี่
จะรักษาแผลรักษาสิว รักษากากเกลือในตัวในอะไรได้
ครับ
เพราะเราใช้แบตเตอรี่ร่วมกันแต่ว่าเราต้องมี
แต่นี่ฆ่าเชื้อเรียบร้อยครับไม่ต้องกังวลครับ
ลุก ต้องทาแอลกอฮอล์ครับผม ไม่ทาแอลกอฮอล์ไม่ให้ลุกครับผม
ร้อย ร้อยร้อยร้อยนี่หายากนะ120ก็50นี่เขาเรียกร้านต้นโพ ตอนนี้กำลังดัง
ลมโชยบาร์เบอร์ครับ
ตอนนี้
นี่เขาลงนั่นนายเลยลงคลิป
ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอาผ้าออกแล้วก็ชโลมด้วยแอลกอฮอล์
ลมโชยบาร์เบอร์นะครับ
เซมากุเตะ
ครับผมก็คือเสร็จ
เออ
มาจากญี่ปุ่นบอกช่างมาจากญี่ปุ่น
ชื่อ กำลังดังตอนเนี้ยเขาเรียกร้านต้นโพ
ต้นโพอ๋อ
ลมโชยบาร์เบอร์ต้นโพสนามบินสุวรรณภูมินะครับ
ร้านใช่ไหมร้านต้นโพ
ร้านต้นโพเลยกำลังดังในลานจอด
ครับผม
ช่างมาจากญี่ปุ่นเซมากุเตะ
เป็นมาคุณเตให้ อาโน
รอเรียบร้อยครับ
อาโนทองหล่อ500 บาท
อาโนทงหล่อ
โนมิเตอร์
<laughs> นี่ครับ กำลังนินทาเจ้านายอยู่นะครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวสักครู่ก็จะไปตีกอล์ฟกับเจ้านายนั่นแหละครับ เดี๋ยวตอนนี้ตัดผมให้ FC ก่อนครับ นี่ขั้นตอนมาดูขั้นตอนสุดท้ายครับนี่ที่ประทับใจที่สุดนะครับ
ขี้เหร่เนี่ยคนไทยขี้เหร่เนี่ยแปลว่าคนไทยสวยครับผม
นี่ครับ
ภาษาญี่ปุ่นขี้เหร่เนี่ยแปลว่าสวยครับผม
ฆ่าเชื้อให้เรียบร้อย นี่ครับ
ช่างมาจากญี่ปุ่นมาว่า
เย็นได้ตัดแน่ช่างตัดทั้งวัน
เซมากุเตะ
วันอาทิตย์ตัดทั้งวัน
นี่ครับ
นี่ตรงนี้เขามีแผลเราก็ทาให้ครับผม
ครับรักษาแผลในตัวทุกอย่างฆ่าเชื้อครับเรียบร้อย ขอขอบคุณ FC ขอบคุณช่างโตที่ให้ทำคลิป
โอเคเลย
นี่ใครดูตั้งแต่ต้นจนจบก็เป็นเลยครับนี่
หนุ่มไม่หน่อยตัดผม
โอ้ยอีกเยอะเลยครับบิกกี้มาโอ้โหนี่ช่วงนายพลครับ
หนุ่มไม่หน่อย
หลานเด็กคู่
ยังลุกไม่ได้ครับช่างโตบอกยังลุกไม่ได้ครับนี่ต้องขั้นตอนสุดท้ายครับนี่ โอ้โหนี่ประทับใจที่ปัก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 นี่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณครับนี่
ครับป๋าเรียบร้อยครับผม
สวัสดีครับ